สกิปเข้าไปแปะ
โรตีให้สุดกำแพงแปะ
ๆเออต้อง ตีแปะๆสกิปเข้าไปแปะๆมันจะเรียกแขกดีกว่า เน้นตรงซ้ายนี่อีกหน่อย ยำๆหน่อยเพิ่มโอ้โห
เฮ้ยตามอุ้ย พี่ผมชี้ตามที่พี่ดูประมาณไซส์3พี่เห็นป่ะ
เออ เออ
ผมอะชี้ตามไม่ได้มองเลยพี่โอ้ยตัวเขียวปัดเลยพี่เห็นป่ะ
เออเออ เห็น
โธ่พี่บอกซ้ายผมแล้วผมไม่ได้มองตรงนี้เลย
เออ
แล้วน้ำแม่งไม่นูนเลยว่ะพี่
เออ
โอ้โหไซส์3พี่3ได้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
ตัวเขียวปัดเลยพี่เห็นป่ะ
เห็น
โอ้โหแม่งเอ้ยพี่ผมไปมองเนี่ยแล้วไงผมไม่ได้มองนี่เลยอะ
เออ เออ กะจะให้ยำตรงซ้ายนี่หน่อยไงไอ้ห่าอยู่ตรงนี้นี่เอง
เออ โอ้โหแต่เมื่อกี้มันก็สุดระยะแล้วพี่
เออ
เฮ้ยมันตามจริงว่ะพี่
เออ
ไซส์3ได้นะเมื่อกี้
เออ
โอ้โหตัวเขียวปักเลยอะ
เขียวปัดเลยนะ
เชี่ย โอ้โหมันทำไมมันไม่กัดเลยวะมันตามมาลึกจังวะพี่ หรือผมลากไวไป
ไม่กำลังดีอ่ะช้าช้าก็ดันช้าก็ดันอย่างเดียวกำลังดีแหละ
แต่เมื่อกี้โอ้โห
เสียดายเสียดาย
ไม่ถ้าเกิดผมเห็นนะผมจะแขว่งคันก่อนแต่ผมมองจุดที่พี่ปุยชี้ไง
เออ เออเออ ไอ้ห่าเฮ้ย
โอ้โหตัวเขียวปักเลยพี่เอ้ย
อันนี้น้ำสูงกว่าวันนั้นนิดนึง เพราะฉะนั้น ผมมาถึงตรงนี้น้ำมันเริ่มลงแล้วไง
ติดไอสาหร่ายวากายาบาชิเนี่ยแหละพี่เอ้ย
อืมอืมอืม
พอเข้าก็
อืมวันนั้นมาถึงตรงนี้น้ำมันเริ่มลงน้ำมันก็จะตีง่ายกว่านี้นิดนึง
ไอสาหร่ายวากาเมะเนี่ย
เออ ไม่เข้าจริงๆแม่งไม่เอาด้วยอ่ะแม่งอยู่ในรูจริงๆอ่ะ
พี่พูดลองแย่ดูก็ได้พี่เผื่อพี่จะตีเข้า
เดี๋ยวผมลองเช็คดูรูนี้ดู
ผมตีเช็คครับ
ใหญ่อยู่ประมาณไซส์4ได้
มันติดไอ้ไข่เนี่ยพี่เอ้ย
อืม เข้าไม่สุดนะ
น่าจะตัดทิ้งเลย
อืม
ทะลุสายไปมันก็
เออ อืม วันนั้นไม่มีผักตบไง ทะลุก็คือทะลุเลยอ่ะแบบ แทบจะถึงดินเลยอ่ะ อืมมีผักตบแปะด้วยวันเนี้ย
ลองย้ายรู
เดี๋ยวตอนน้ำลงเดี๋ยวลองมาแวะตุยทีตอนย้อนกลับ
อาจจะตี
อาจจะตีง่ายขึ้น รอน้ำลงอีกหน่อยมันกำลังลงแล้วแหละตอนนี้ น้ำเริ่มลงแล้ว มันขึ้นสุดไปแล้วเริ่มลง อุ้ย อุ้ยโอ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 ้ยล้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งงัดนะอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด
ยังอยู่ดิพี่
ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน
แล้วตัวผมก็หงายอยู่พี่
โอ้โห เอาแล้วออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวพี่ดันตัวผมหน่อย
เดี๋ยว พันตอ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  พันตออย่าเพิ่งงัดนะอย่าเพิ่งงัดนะโอ้โหใหญ่ที่หอย ไปงุ้นก่อนไปงุ้นก่อน สวิงนั่งทับอยู่
ผมไม่ได้ตั้งตัวเลยยังหายท้องเลย
ไอ้
แล้วกล้องผมเนี่ยพี่เปิดกล้องอยู่ป่ะ
เปิดอยู่นะ เปิดอยู่เปิดอยู่ โอ้โห เอาหัวดีกว่าเอาหัวดีกว่า หัวดีกว่า เอา
โอเคเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้
ตัวนี้แม่ง
ไอ้
ต้องมี8นะมั้งเนี่ย
เฮ้ยถึงแล้วพี่ เฮ้ยถึง 7เหรอ
ต้องลอง ถึง
มันอ้วน
7ผมว่าถึง
โอ้พี่ไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ถึงแล้วท่าจีน
ไม่ประเด็นคือผมหงายท้องเลยพี่ไอ้เหี้ยแล้วกล้องผมไม่น่าจะได้เนี่ย
เหรอ
ก็ผมหงายท้องอยู่อะพี่
เอา อ๋อ ไฟไม่ติดอ่ะปกติไฟติดไหมไฟกระพริบไหม
ไม่ได้คลิปอยู่แต่ว่าผมหงายท้องมันก็จะไม่เห็นชัดอัดตาเลยพี่
อ๋อมันหงายอ่ะ
พี่ดูกล่องดิไม่พอดีอะกล่องอะคือกล่องอะผมตั้งอย่างนี้พี่เราแม่งเลยหงายเข้าไปตรงนี้
เออ เออ เออไหล
โอ้ ถึงแล้วเว้ยเย้ท่าจีนถึงแล้ว
ถึงแล้วครับน้าต้องมาถึงแล้วครับท่าจีน
โอ้ ไอ้ห่าไม่พี่นี่
พี่ตอ นกัดนักเคผมกะประมาณไซส์4นะเว้ยไม่คิดว่าจะใหญ่อย่างนี้นะ
พี่คืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอผมวัดอะ
เอ อ
และไอ้รู
ถือว่าเลยอะ
ของพี่ไปทำผมหงายท้อง โอ้โห
แล้วความโชคดีแม่งอยู่ด้วยนะเฮียแม่ง
เจอพี่ปุ๋ยวางยาแล้วเนี่ย
ความโชคดีอะ
โอเค โอ้
คราวหลังต้องขยับไปข้างหน้าหน่อยต้องตั้งกล่องไปข้างหน้าหน่อย
พี่ ผมหงายท้องอะเพราะไอ้นี่
ตั้งกล่องไอ้นี่มาข้างหลังไว้หน่อย
ใช่ใช่ โอ้โหเมื่อกี้นี่คือแบบหงายท้องเลยนะครับ
โอ้โห เปียกทั้งเรือทั้งลำเลยครับงานนี้ เปียกทั้งลำเรือเลย
เฮ้ย
ดูหัวดูหัว
วันนี้ตีมาไว้ 7 ได้ไหมพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย 7ได้ว่ะ มันอ้วนอ่ะ
7นะ
เออมันอ้วนอ่ะ 7 ไม่ถึง8
8อาจจะไม่ถึง 8
8ไม่ถึง7ได้ว่ะ
7 กว่า
มันอ้วน
เอ้ยพี่ปุ้ยมีครีมมาปะ ขอรอหน่อยต้องรอหน่อยแล้ว
เนี่ยนะต้องโชคดีมากขนาดหงายท้องความโชคดีคือปลายังอยู่นะครับและใหญ่ด้วยโอ้โห
หงายท้องเพราะไอ้ร่องนี้ของพี่ปุ้ย
<laughs>
นี
นี่ดูความใหญ่ครับ
่ ชะโดท่าจีนตึงๆเลยครับ
ดูความใหญ่
อ้วนปักอ้วนปัก
เกิน6แน่ๆ
7ได้ปะ
7ผมว่าได้
ถ้า7ก็7 7ต้นๆเลยนะ7ได้นะครับนี่ครับโอ้โดนแล้วครับชะโดท่าจีนครับสุดยอด
7ได้ นี่ครับเหยื่ออะไรหันษา
เหยื่อหันษาเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
เหยื่อหันษา
โอเค
<laughs> หันษาหางเดียวครับ
ใช่เดี๋ยว เฮ้ยพี่จะไปแล้วพี่ปล่อยไปเลยไป
เออ
ปล่อยเลยไป
ลองดูลองลองดู
เดี๋ยวให้มัน
เออถีบอย่างนี้ได้
อย่างนี้แข็งแรงเลยพี่
ถ้าถีบอย่างนี้โอเค
เมื่อกี้ผมล้างก็อยู่นะแต่ว่าแข็งว่าแข็งแรง
ถ้าถีบอย่างนี้โอเค